กูอยากจะบอกนะไอ้ herophet นะเองอย่าโบ้ยมั่วนะ ถ้าเป็นกับดักที่ยังเหลืออยู่ไม่มีใครปาดกูสักตัวหนึ่ง
เอามิ้นไปเลย
นะ herophet อย่าโบ้ยมั่วนะ
โอเคคนละตัวไปคนละตัวไป คนละตัวไปรู้เรื่อง ไอ้เหลืองจะเป็นไง ไอ้เหลืองนิ่งไงนะ เหลืองต้องเบาๆนะของอร่อยอร่อยต้องกินคู่กับขนมปังขิงวันนี้เรามาเล่นเป็นแวมไพร์กันมีชุดใหม่เข้ามานะทุกคนขนมปังขิงรสชาติเป็นไงไม่เคยกินเลยเราซุ่มก่อนเลยผมขอชุดเดียวพอนะจัดไป มามามา เฮ้ยโอเคไปเลยครับผม อีก5ครั้งจัดไปเราซุ่ม10ครั้งจะการันตีใช่ไหม เอาไปไป หุยตัวอะไร โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอยากได้นางฟ้าซุ่มอีก10ครั้งก็การันตีเหรออีกสักหน่อยแล้วกันนะโอเคใช้ดาวเยอะเหมือนกันนี่ว่าไง โอเคมาตอนนี้หมดดาวไปน่าจะไม่ถึงพันนะได้ตัวอะไรนางฟ้านางฟ้า ได้เป็น โอ้โหอยากได้ขนมปังปีศาจแล้วก็นางฟ้าแต่เราได้ขนมปังคาราเมลแล้วก็เนียนนุ่มมาไม่เป็นไรเอาสีน้ำตาลดีป่ะทุกคนสีเปลี่ยนเปล่าไม่เปลี่ยนสีด้วยว้าวแบบนี้มันจะโกงเกินไปไหม ไปครับผมวันนี้เราจะไปเล่นเป็นแวมไพร์กันนะเพราะว่าเหมือนดูดเลือดไงเวลากินอะไรแบบนี้แวมไพร์ตัวละครที่สามารถดูดเลือดได้แต่ในเกมรู้สึกว่าจะดูดบทบาทแทนนะมาครับผมขนมปังขิงคาราเมลหมดไปประมาณ700เพชรได้ไหมหรือว่าเกินประมาณ600เพชรเองเราเอา2ตัวพอนะแต่อยากได้นางฟ้านะเท่ดี จัดไปครับผมดาวเด่นสีทับทิมแดงนะถ้าแบบนี้ดูสีออกนะแต่ถ้าเป็นตัวเราน่าจะดูยากอยู่ตอนไฟดับอะไรแบบนี้ มาครับขอหน่อยแฝง เรียบร้อยแวมไพร์มาแล้วเว้ยก็ผมแนะนำนะแวมไพร์ตาแรกต้องปาด1ตัวถ้าตาแรกไม่ทำงานนี่เหนื่อยเป็นกับดาวเด่นด้วยว่ะเอาเรื่อง อยากเป็นมานานแล้วกับดาวเด่นเนี่ยต้องปาด1ตัว ถ้าไม่ปาดเหนื่อยแน่นอนอันนี้จริงๆเลย อุ้ยฮันนี่เกาะเขียวว่ะ โอเคปาดไอ้ส้มนะเราได้ไคจูมาทุกคน มันก๊อปไคจูได้ด้วยเหรอฮะ
สีเขียวโด
สีอะไร
นใครปาดวะที่มันเขียนว่าอิตาลีอ่ะ
อิตาลีเหรอ
ประเทศอิตาลีอ่ะนั่นแหละเราเป็นฮันนี่บีเราเกาะอยู่
โอเคจ้าน้ำเงินเหรอไม่รู้เหมือนกันนะเราแปลงร่างก่อนละกันรอดูธงเหรออ๋อจะขึ้นเป็นธงชาติอิตาลีใช่ไหมโอเคถ้างั้นไปดูก่อนดีฟ้าผมว่าอย่าเพิ่งโหวตเลยไปดูก่อนถ้าคิดว่าน้ำเงินก็จะโหวตเลยเหรอแต่ผมว่าคอยดูก่อนจะดีที่สุดนะเราใจเย็นๆเมื่อกี้ผมไปเปิดไฟนะมาเกาะผมก็ได้ฮันนี่โอเคจ้าข้ามมันมีซับเปลี่ยนปะวะมีซับเปลี่ยนข้ามไปเดี๋ยวซับเปลี่ยนมาหาเราอีกขอแปลงร่างหน่อยไม่เคยเลยแวมไพร์ปาดไคจู ไม่เคยเลยแฝงปิดปฏิกรณ์หน่อยผมเป็นแฝงนี่ว่ามาครับอุ้ยอย่างนี้ได้เปรียบเลยนี่ว่าเราอะครูดาวใกล้เสร็จแล้ว อย่างนี้เราก็ได้เปรียบดิวะใช่แหละ เราได้เปรียบเลยทุกคน เรายืนดักเลยเราเป็นไคจู ใช่ไหมเราก็ต้องได้เปรียบดิอย่างเงี้ย โอเค เนี่ยเราก็ต้องได้เปรียบดิ เอ้ยเราก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วอย่างเงี้ยว่าไงขาว ว่าไงจ๊ะเรียบร้อยเฮ้ย
ว้าวเยี่ยมมากๆเลยอ่ะ
ได้เปรียบจัด ผมเป็นแวมไพร์นะไม่ใช่ไคจูนะโอเคครับผมกดไลค์ให้ทุกคนเลยนะในห้องนี้ เล่นเก่งกันมากเมื่อกี้เราแทบจะการันตีชัยชนะเลยนะเพราะว่าเรากดปฏิกรณ์แปลงร่างด้วยแล้วใครอยากแก้ปฏิกรณ์ไคจูแปลงร่างอยู่ก็กดศพไม่ได้โคตรดี โอเคเฮ้ยเจอขนมปังขิง แต่ผมว่าได้ไม่ยากนะ ใช่เลยดาวเด่นแบบนี้แยกกันยากแล้วว่าสีอะไรขอหน่อยแวมไพร์ เรียบร้อยเราต้องปาดหนึ่งตัวก่อนปาดไคจูได้เป็นไคจู มาแล้วครับขนมปังขิงเป็นคู่กับสีเงินนะ มาแล้วมาแล้ว นี่มันบอกสีอยู่คนนี้สีเหลืองนะ ใช่แล้ว สีเหลืองสีส้มสีมิ้นท์เราก็ปาดมิ้นท์เลยเราได้อะไรมาได้บทอะไรมาได้ในอำเภอมานะมีหมอเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่ามีหมอหรือเปล่าผมปิดห้องก่อนเลย แต่หมอลากไปหรือเปล่าวะหมอลากไปนี่ยุ่งนะเฮ้ยเอาจริงๆเลย น้ำเงินว่าไง เพื่อนปาดเลยทุกคน หมออุ๊ยไอ้เงินปาดเหรอ ขนมปังขิงว่าไงเพื่อน ในอำเภอยิงทรยศเหรอ ว่าไงจ๊ะ ผมเป็นนายอำเภอนะผมเห็นมันยืนเฝ้าศพอะสีที่เขียนว่าคนทรยศอะขนมปังขิงเหมือนผมอะผมเลยยิงไปจำได้ว่าสีน้ำเงินเนี่ยยืนย่องย่องมองมองนะแต่ผมนายอำเภอนะยิงคนทรยศขนมปังขิงไปอะมีใครเชื่อไหม คิวอะไรไม่คิวไม่คิวผมยิงเองมันมีสองศพอยู่ตรงข้างหน้าและนี่ก็ยืนดูอยู่ผมก็เลยยิงไปถามน้ำเงินกับสีเงินดิโหวตสักคนดีไหมไม่มีใครพูดเลยอะเอาเขียวไหมเอาเขียวไหม
ห้องไปไม่ใช่
อ้าวไม่รู้ว่าโหวตไปแล้วโอเคจัดไปเราต้องเล่นเกมไวนะ ฮันเตอร์ยิงผม เรียบร้อยยิงน้ำเงินจบเกมโอเคทุกคนทำไมมันง่ายอย่างนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นน่าจะฟุกนะเราวันนี้ฝีมือเหมือนจะมานะครับแต่เมื่อกี้ได้ในอำเภอมารู้สึกว่าจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะแบบบทบาทในเกมนะเพราะว่าเราได้มา cooldown skill เราก็ช้า cooldown มันช้ามากเลยจัดไปครับผมเดี๋ยวเรา ขอบัตรเพิ่มก่อนนะตานี้ผมขอยื้อเกมหน่อยนะให้เกมมันจะได้เล่นกันมันๆหน่อย เราจะพยายามยื้อสักหน่อยนะตาแรกเราต้องปาดก่อนหนึ่งตัวนะทุกคนเราถึงจะสบายใจ สีทับทิมดาวเด่นนะครับ จัดไปจัดไป มาไปลุยกัน ไปลุยกันเรียบร้อยแฝงมาครับผมเกมที่3นะตานี้ว่าจะเป็นยังไง น้ำตาลเป็นกับทับทิม เราจะปาดมินหรือว่าคุกกี้ดี แต่คุกกี้น่าปาดนะจริงๆ โอเคคนละตัวไปคนละตัวไป คนละตัวไปรู้เรื่อง ไอ้เหลืองจะเป็นไง ไอ้เหลืองนิ่งไงนะเหลืองต้องเบาๆนะเราปล่อยไอ้เหลืองไปหมอมาดูมาดู มาดูมาดูมีศพโอเคโอเครู้เรื่องไอ้เหลืองปาดแฝงทำไมวะ โอเครู้เรื่องไอ้เหลืองปาดแฝงทำไมฮะ
ชนะไปเลยอย่างนี้
ไม่ชนะหรอกไม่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  no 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 เอาสีข้างๆผมเนี่ยไปเลยผมเป็นทหารผ่านศึกนะเมื่อกี้มีแฝงมาปาดผมหนึ่งตัวนะไม่งั้นเกมจบแล้วจริงไหมไม่งั้นมันต้องเป็น3-2แต่ตอนนี้มัน3-2จริงๆแต่2อะคือลูกเรือโหวตไอ้ข้างๆผมเนี่ยไปไม่รู้สีอะไรสีมิ้นโหวตสีมิ้นไปมิ้นเป็นแฝงจบเกมเลยจัดไป
กูอยากจะบอกนะ herophet นะเองอย่าโบยมั่วนะ ถ้าเป็นกับดักที่ยังเหลืออยู่ไม่มีใครปาดกูสักตัวนึง
เอามิ้นไปเลย
นะ herophet อย่าโบยมั่วนะ
ไม่มั่วไม่มั่วผมจำได้
ว่า herophet เป็นนะตอนเนี้ย
หัวกะโหลกสีขาวมีตัวเดียว
ผมวิ่งไปกับสีขาวไปแก้ไฟอ่ะถ้าผมใช่ผมปาดขาวไปนานแล้วตามขาวดู
ไหนขาววะสีขาวคือสีไหน สีขาวคือสีข้างล่างผมเหรอข้างล่างผมเหรอ
ข้างล่างเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะเป็นอย่าแถ
โอเคโอ้ยคุกกี้ไม่ช่วยผมโหวตเลย
กูแค้นเลยสัตว์
ทำไมทรยศไม่ช่วยผมโหวตเลยวะผมงงปาดแฝงด้วยทรยศเนี่ย
ชนะเฉย
โอเคครับผม ไปครับแวมไพร์ตาที่4ตาสุดท้ายทุกคนจัดไปวันนี้เราจะชนะหรือเปล่า แต่เมื่อกี้งงมากเลย ทรยศเล่นอะไรฮะ เล่นตามเกมสิ ใช่ แต่ก็แล้วแต่เขานะครับไม่เกี่ยวกับผมแล้วเพราะมันจบไปแล้ว จัดไปจบไปแล้วแต่ยังพูดอยู่ มาครับผมแต่เมื่อกี้ปาดดุจริง แฝงมาแล้วเอากระป๋องน้ำไปไหมจัดไปกระป๋องน้ำผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะกระป๋องน้ำเพราะว่าถ้าไม่มีกระป๋องน้ำเราอาจจะใช้ skill ได้ยากในบางกรณี ปิดประตูเลย ตานี้แฝงปิดประตูไวจะได้เปรียบสุดๆนะทุกคน ว่าไงเพื่อนปาดเป้าคนละตัวไป แล้วผมเอาตัวนี้ข้างนอกอะเพื่อนจัดเลย เพื่อนจัดสักตัวดิเพื่อน สวัสดีจ้า เพื่อนจัดสักตัวเลยนะ จัดสักตัวจัดสักตัว ว่าไงว่าไงใครเป็นใครเป็นดูก็รู้ว่าใครเป็นอยู่แล้วไม่คอยย้อนเวลาหน่อยวะฮะ
โอ้โหเสียงชัดแบบนี้พี่เกินไหมพี่เราเป็นเสียงชัดมากเลยพี่
ฮะเอาไปดิเอาทรยศไปก่อนถ้าใครไม่โหวตตาหน้าโหวตทิ้งนะทรยศอะไม่เข้าใจเลยนาจาข้ามเหรอ
ผม FC พี่ผม FC พี่ตั้งแต่พูดตามพี่ยังไม่ถึง100,000นะพี่ตั้งแต่พูดตามพี่ถึง90,000กว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องขอบคุณมากครับเอาทรยศไปก่อนนะไอ้ทองเอ้ยช่วยปาดหน่อยเพื่อนช่วยปาดหน่อยเราได้นักสืบมา2 ครั้งเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ตอนนี้เราเป็นนักสืบอยู่นะ ไม่เห็นรอยเท้าวะ นักสืบไม่เห็นรอยเท้าได้ไงวะโอเคปิดประตูอัดตัวเองหรือเปล่ายังนะ ปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วก็ไปเปิดไฟ ว่าไงครับคุกกี้ว่าไงครับเราจะปาดคุกกี้เลยนะครับ เราเดินเข้าไปดีไหม ไอ้ทองมันยืนนิ่งอะ ไอ้ทองไม่แก้วะ โอเคย้อนว่ะ โอ้โหไกลว่ะย้อนกี่วิวะเนี่ย ปาดไปเลยตะกะวะกินได้ด้วยทุกคน เรากินได้ด้วย เราปาดแล้วเราก็กินนะมีคนเป็นซามูไร ไอ้น้ำเงินเป็นซามูไรหรืออะไร เรากินได้ด้วย เอาเรื่องเอามิ้นไปเลยเอามิ้นไปผมช่วยแล้วนะลูกเรือผมเป็นผีปอบเองผมเป็นผีปอบเอามิ้นไปไอ้มิ้นปาดเหลือแฝงอีกตัวหนึ่งไว้ชีวิตผมด้วยผมขอกินอีกศพหนึ่งมันยากนะเว้ยตัวเนี้ยเอาโหวตน้ำเงินเหรอน้ำเงินปาดเหรอวะไม่รู้อะไม่น้ำเงินก็มิ้นอะที่ปาดอะผมเป็นผีปอบไว้ชีวิตผมสักตาหนึ่ง
พี่เราเพชรผม FC พี่ตั้งแต่พูดตามพี่ 90,000อ่ะ
โอเค
จนตอนนี้พูดตามพี่ถึง1
ขอบคุณน้อง
ล้านแล้วอ่ะผมไม่ทันได้ดูเลยช่องพี่อ่ะ FC พี่มานานมากแล้วพี่
โอเคน้องขอบคุณครับ
ตั้งแต่ตอนผมอายุ13 ปีอ่ะผม FC พี่อ่ะ
โอเคขอบคุณมากครับน้องเองก็ไว้ชีวิตพี่ด้วยงั้นเอาน้ำเงินไปผมช่วยแฝงโหวตเอ้ยผมช่วยลูกเรือโหวตแฝงนะผมเป็นตะกร้าเอง
ทุกคนมาสีชมพูครับผมสีชมพูไปเลยครับ
ไม่เอาครับไอ้เหลืองไม่เอาครับ
ผมเป็นซามูไรนะ
โอเคซามูไรเอาน้ำเงินไป เรียบร้อยต้องงั้น โอเคปิดไฟดีที่สุดนะ คูลดาวเราเริ่มไวขึ้นแล้ว25 วิแล้วทุกคน เราคอยเลย สีฟามินเป็นซามูไรนะ เราจะยังไม่ปาดแล้วกันกินได้ครั้งเดียวนะทุกคน กินได้ครั้งเดียว ไอ้ทองก็ไม่ช่วยปาดเลย มีย้อนนะ อ่ะฟามินเปิดโล่แล้ว มีย้อนอ่ะ
ไปทุกคนไปเอาชมพูมานะพี่ทุกคนเป็นชมพูแฝงนะเออ
โอเค
ผมเห็นชมพูเขากินศพนะ
เออผมบอกแล้วผมกินโซบเองเอาตัวอื่นดิถ้าเองโหวตผมออกตามไอ้เหลืองพูดอะเองแพ้เลยตอนเนี้ยผมไม่มั่นใจสีมินแล้วผมว่าเอาข่าวไปก่อนไหมถ้ามินดีใช่ไหมก็ทองกับข่าวแล้วก็เอาข่าวไปก่อนผมช่วยเต็มที่เลยลูกเรือไอ้ข่าวย้อนเวลางั้นก็ไอ้เหลืองหรือเปล่าเหลืองกับทองอะดิงั้นก็เอาเหลืองไปก่อนจะเอาผมออกอีกผมเป็นตัวกินโซบว่าไว้ชีวิตผมหน่อยเอาไอ้เหลืองไปเลย
ผมบอกว่าข่าวคนดีพี่ผมทำให้ข่าวแล้วข่าวคนดี
โอเคเรียบร้อยไอ้เหลืองไปเกมจบดิ จบไหมแบบนี้ โอเค ในที่สุดเกมก็จบ ดีหน่อยที่มิ้นมันเล่นเกมเป็นนะมันเห็นเรากินศพมันเลยไว้ชีวิต โอเค ไอ้เหลืองเอ้ยเองคอยดูคลิปได้เลยไอ้เหลืองเองไม่ช่วยพี่ก็ชนะได้เพราะพี่เก่งไง
พี่โลเป ส
<laughs> ก็เดี๋ยวไอ้มิ้นนะ มิ้นขอบคุณมาก เอาของขวัญไปเลย เอาบอลลูนไปเลยมิ้นช่วยเรามากเลยนะตาเนี้ย ถามว่าทำไมมิ้นช่วยพอมิ้นเล่นเกมเป็นไง มิ้นมันรู้ว่าไม่โหวตตัวกินศพออกจะมีโอกาสชนะอะไรแบบนี้แต่เราแวมไพร์อะไรประมาณนี้โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับขนมปังขิงนะ skin ใหม่ไม่ใช่ skin ดิเป็นชุดใหม่นะผมว่าดีมากๆนะทุกคนโอเคแวมไพร์วันนี้สนุกมากโดยเฉพาะตาที่หนึ่งที่เป็นไคจูนะผมว่า อาละวาดใช้ได้โอเคชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย